ให้เห็นหมอกค่อยๆหมุนไป ค่อยๆหมุนไป
ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้ทำเกษตรกรรมครับวันนี้โครงการเยี่ยมไร่ชมสวนครับพริกไทยซีลอนพีพีโดยซีลอนพีพีฟาร์มเวิร์ครับร่วมกับ พี่ทวิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือพี่ทวินมาสง่าครับ
ครับ
แนะนำตัวเป็นทางการครับ
ครับผม นายถวิลมาสง่าอดีตเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสี่ปีแปดเดือนอดีตเป็นนายกมาสามสมัยครับ
ครับที่นี่อ่า
ก็เห็น ครับก็เห็นโครงการของท่านอาจารย์วิเชียรเนี่ยเป็นโครงการที่ช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ ครับ ครับ
ช่วยเหลือชุมชนของในประเทศไทยเรา
ครับ
ผมก็มีความสนใจไปแอบดูท่านมาสองสามสี่ครั้งเลยก็นำของท่านเนี่ยเอามาใช้การพัฒนาเพื่อจะสอนคนในชุมชนของตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับท่าน
ครับที่นี่คือศูนย์ประสานงานโครงการพริกไทยเงินล้านซีลอนพีพีครับแล้วก็ที่นี่คือแปลงตัวอย่างของจังหวัดนครสวรรค์ครับ โดยที่นี่เริ่มกระบวนการตั้งแต่ดิน ระบบน้ำที่นี่เป็นชีวภาพและเป็นอินทรีย์หมดครับแล้วก็ วันนี้ครับอยากจะถามพี่ทวินว่า หลังจากที่เราเปิดศูนย์วันนี้มาถึงวันนี้ ต้นพริกไทยหลักนี้กี่เดือนแล้วครับ
ก็ก็ปลูกตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาฮะอาจารย์ฮะ
กี่ต้นครับหลังจากนี้
เอ่อก็ก็โดยโดยแนะนำของอาจารย์ว่าใช้ดินพิเศษของอาจารย์เนี่ยมาปรับปรุงใช้
ครับ ครับ
แล้วก็มีการที่อาจารย์แนะนำบอกว่าต้องคือการมีการผสมผสานกับเรื่องเรื่องวัตถุดิบที่เราในที่มีในประเทศไทยเนี่ยโดยที่จะไม่ได้ไม่ได้ใช้เคมีเพื่อเอามาใช้ก็ทำตามแบบของอาจารย์ครับ
ครับแล้วอีกไม่กี่วันครับ สารปรับสภาพดินสูตรอินทรีย์เราออกมาแล้วครับนี่คือบททดสอบ ของพี่ทวินทดลองใช้ สารปรับสภาพดินตัวนี้ครับทำผสมผลให้ใบใหญ่นะ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยใบโตมากเลยแล้วยอดยอดมันเนี้ย
เขียว ครับ
ยอดมันจะพุ่ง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 ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับถ้าเราดูประมาณสักเอ่อ เกือบประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือหรือห้าวันเนี่ยการการใบใบใบที่หนึ่งเนี่ย พอได้ห้าวันมันจะมีใบใบที่สองนี้ขึ้นมาแล้วมันเร็วเร็วมากเลยฮะถ้าเรานับตามข้อมันเนี่ยก็ลองคิดดูว่า
ครับ
เอ่อแต่แต่ละเดือนเนี่ยมันออกใบออกข้อออกใบออกข้อเพราะทำตั้งแต่สิบสองสิงหาเนี่ยก็คือ
ครับอัน อันนี้เรียกว่าเขียวใบดำครับบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินที่นี่แล้วก็สภาพต้นแล้วก็สภาพอากาศแล้วก็บรรยากาศที่นี่จะเป็นชีวภาพทั้งหมดแล้วก็วันนี้ครับมีการติดตั้งระบบสเปรย์หมอก
สเปรย์หมอกครับ
ครับอันนี้เอาไว้ใช้ช่วงไหนครับพี่
ช่วงฤดูหน้าร้อนเนี่ยถ้าพริกไทยเราเราเกิดมีความร้อนมากจัดเพราะเราปลูกในภาคภาคกลาง
ครับ
เอ่อของตอนตอนตอนบน
ครับ
ตอนบนใช่ไหมฮะตอนล่างของภาคกลาง
ครับ
ตอนบนของภาคเหนือ
ครับ
ก็มันมีความร้อนชื้นมากเลยก็จำเป็นต้องต้องติดเรื่องหมอกครับอาจารย์ครับ
ครับ โอเคครับอันนี้คือการให้ความชื้นที่ไม่ใช่สปริงเกอร์สปริงเกอร์กับสเปรย์หมอกจะทำหน้าที่คนละอย่างครับ
ครับ
สเปรย์หมอกให้ละอองที่ชื้นแล้วก็นุ่มนวล
ถูกต้องฮะ
แล้วก็ใบไม่ช้ำ
ครับ
ส่วนสปริงเกอร์จะให้ความชื้นระดับสูงขึ้นมาอีก
ครับ
ซึ่งอันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์ของธรรมชาติแล้วก็เหมือนกับพอให้ได้ความชื้นแล้วก็ร้อนชื้นนะครับ
ครับครับอาจารย์ครับ
ถ้าเราจะเดินเดินดูสักสองสามต้นแต่ไม่ต้องดูครับทุกว่าทุกต้นนี้งามหมดเลยครับ
สูง
<laughs>
บางต้นสูงกว่า
นี่สองเดือนเนาะสองเดือนครึ่ง
อ่าอ่าสองเดือนครึ่ง
ปกติที่ผมทำมานะครับที่ไม่ได้ใช้สารปรับสภาพดินตัวที่เราทำขึ้นมาตัวนี้นะครับ
ครับ
ใช้สูตรธรรมดาดินปรับสภาพธรรมดา ถ้าอยู่แค่นี้ประมาณสี่เดือนนะครับ หกเดือนผมจะท่วมหลัก
ครับ
นี่คือรุ่นปกติที่ผมทำมาแต่รุ่นนี้คือสองเดือนครึ่งครับจะท่วมหลักแล้วแล้วก็
ครับ
ใบนี้นะครับใช้ได้นะครับใบใหญ่
ครับ
นี่ครับสูตรพิเศษคือตรงนี้
ครับ ตัวเรื่องดินดินของเรา
ครับ ตรงนี้ครับซึ่งเราพยายามพิถีพิถันแล้วก็
เจเน้นเข้ามาถ่ายใกล้ๆให้อาจารย์จกเนี่ยมันจะมีขาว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 ๆคือเป็นเป็นดินดินที่มีมามาจากในประเทศเรา
พยายามทดสอบ ครับ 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 ครับ
อย่างเช่นตัวที่ผมแนะนำอาจารย์บอกว่ามันจะมีอ่าซิลิก้าหนักซิลิก้าเบาคือดินภูเขาไฟประมาณสองพัน
ครับ
กว่าปีที่มีที่ที่แถวลำปางฮะ
ครับเดี๋ยวเรามาถ่ายระบบรากครับ นี่ครับระบบราก นี่คือขาวๆนี่คือรากนะครับราก
เนี่ย
รากซึ่ง พร้อมที่จะจะเดินสมบูรณ์เติบโตมาเดินรากระบบรากมาสู่ดินตัวนี้ครับ ถ้าดินที่ไม่มีสารอาหารเพียงพอครับรากพริกไทยจะหดตัว
ครับ
จะไม่ออกมาขนาดนี้แสดงว่าดินนี้ครับพืชหรือพริกไทยต้องการ ซึ่ง สารอินทรีย์ตัวนี้ครับ อยู่ในมือเราแล้ว พร้อมที่จะ บริการและก็พร้อมที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นชาวสวนพริกไทยซีลอนพีพีของเราครับ ครับเดี๋ยวถ่ายภาพโดยรวมครับเราเห็นว่าสเปรย์หมอกกำลังทำงานอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่ง ดูแล้วครับได้ได้ใจเลยนะครับ แล้วก็
คือคือสเปรย์หมอกต้องบอกอาจารย์ว่าการติดตั้งสเปรย์หมอกอะเราไม่จำเป็นต้องติดตั้งถี่นะฮะ
ครับ
เพราะการสเปรย์หมอกเวลาฤดูหน้าร้อนเนี่ยลมก็จะพัดหวนไปหวนมา
ครับครับ
เราติดห่างๆเนี่ยอย่างของของผมเนี่ยเสาต่อต้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหกเมตรแต่ช่วงที่เสาต่อเมตรต่อหนึ่งลายเนี่ยควรต้องห่างกันประมาณสัก เอ่อเมตรเมตรกว่าๆเท่านั้นเองอะ
อืมแล้วกว่านะ
เมตรกว่า
แล้วทั้งหมดนี้กี่งานนะ
ตรงนี้ไร่หนึ่งฮะ
ไร่หนึ่งแล้ว
ตรงนี้ไร่หนึ่งฮะ
เรามีสายมีกี่สายเรียกเอาทุกเอาทุกหลักทุกหลัก
สายเนี่ยก็คือตามหลักครับอาจารย์ครับตามหลักที่หลักสูงอ่ะหลักที่คำหลังคาครับ
อ๋อ
หลักคำหลังคากว้างกว้างก็อยู่ที่ประมาณบางบางเจ้าเขาจะกว้างอยู่ที่ประมาณห้าเมตรหรือหกเมตร
อ๋อ
ของผมก็กว้างหกเมตร ครับก็ไปตามหลักเราไม่จำเป็นต้องให้ให้โกงกับหัวเสาฮะเพราะเดี๋ยวลมมันจะพัดหวนไปหวนมามันจะไม่ถ้าลงหัวเสาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้อยู่หัวเสา
ครับ อ๋อ ครับเดี๋ยวปิว อ๋อ ครับครับ
นะฮะ
ครับอันนี้คือความอุดมสมบูรณ์ของดินที่นี่ครับหรือลักษณะของพริกไทยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเอี่ยมทั้งแปลงแต่ว่าตรงโคนนี้เอี่ยมใช้ได้ครับ
ครับ
บางทีหญ้าคุมดินก็คือปราการด่านหนึ่งในการกักเก็บความชื้นแล้วก็การ ป้องกันหนอนแมลงหนอนแมลงก็จะมากินที่นี่ก่อน
ถูกต้องฮะครับ
นะครับก่อนที่จะถูกขับไล่ไปโดยเราจะไม่ใช้เน้นเราจะไม่เน้นวิธีใช้สารเคมีมากำจัดแมลงหรือไม่ใช้วิธีเอาสารเคมีไปเรียกให้มันงามครับที่นี่จะเป็นจุดดูงานของจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จะเป็นแปลงอินทรีย์
ครับ ครับ
ทั้งหมดนะครับเราจะเริ่มโครงการกันที่นี่ครับครับท่านต้องขอขอบคุณขอบคุณที่ท่านวินมาสง่าแล้วก็ขอบคุณแปลงตัวอย่างที่นี่ครับที่จะพร้อมที่จะให้ความรู้
ครับครับครับอาจารย์ครับครับครับคุณอาจารย์วิเชียร
กับพี่น้องเกษตรกรที่หวังว่าจะเปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นเกษตรอินทรีย์ตาม คุณพ่อหลวงของเรา
ตามถูกต้องฮะตามตามพระราชดำริของพ่อหลวงหรือท่านในหลวงของเรา
ครับ
ก็คือท่านได้มีการสอนมาผมอดีตเคยเป็นนายกอบตก็เคยไปดูงานที่ช่างหัวมันมา
ครับ
ก็เอาความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาต่อต่อเนื่องจากของท่านอาจารย์วิเชียร
ครับ
ที่ท่านท่านอาจารย์วิเชียรมีความคิดว่าพริกไทยเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยหลายๆหลายๆตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีพริกไทยที่ปลูกภาคเหนือได้
ครับ
มีปลูกได้ก็คือโดนหลอกก็หมายถึงว่าต้นหนึ่งอาจจะมีสักประมาณยี่สิบช่อสามสิบช่อเขาก็ดีใจแล้ว
ครับ ครับ
แต่ของอาจารย์ต้นหนึ่งเนี่ย ต้นหนึ่งคือหลักหนึ่งเนี่ยได้ตกประมาณยี่สิบกว่ากิโลเนี่ยผมดีใจว่ามันเป็นวิธีใหม่ของเกษตรกรชาวไทย
ครับ
จะได้ผลผลิตพริกไทยสู่ออกทั่วโลกก็คือท่านอาจารย์วิเชียรครับ
ครับ ครับโอเค
ขอขอบคุณอาจารย์วิเชียรมากที่ให้ความรู้กับผมครับ
ครับครับ ครับขอบคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ชมคลิปวิดีโอทุกชุดนะครับว่าวันนี้นะครับ ที่นี่จะเป็นบทพิสูจน์ว่าเราอยู่กับธรรมชาติได้เราไม่เบียดเบียนธรรมชาติแล้วเรายังใช้อินทรีย์ชีวภาพมาดูแลพืชผลทางการเกษตรของเรา
ครับ
แล้วก็ส่งผลให้พวกเรานะครับ ลดต้นทุนครับเพิ่มผลผลิตแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยจริงครับขอบคุณมากพี่ครับครับ
ครับครับพี่การครับครับครับสวัสดีครับครับ
มีสเปรย์หมอกนะใช้งานทำงานนะ
โอเคปิดแล้วนะผมไปปิดนะเดี๋ยวจะได้ออกไปเลยอาจารย์ดูด้วย สาร ไปบอกสวยนะเนี่ยอาจารย์
ครับถ้าหากท่านสนใจในโครงการนี้นะครับที่อยากมาสนใจดู โครงสร้าง รูปแบบ รวมทั้งวิธีการดูแลแบบชีวภาพอินทรีย์ และก็สเปรย์หมอกครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ บ้านแก่งอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ ถ้าติดต่อตรงก็หจก ซีลอนพีพีฟาร์มครับศูนย์ แปด หกครับ สาม ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ดครับผมอาจารย์วิเชียรพร้อมที่จะเป็นที่ประสานแล้วก็ติดต่อแหล่งความรู้แล้วก็ พาท่านมาเยี่ยมชมได้ที่นี่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ที่ภาพนิ่ง